นี่นะครับ iPad mini Smart Folio นะครับ มาแล้ว 1 เดือนที่แล้วตั้งอยู่บนโต๊ะเดือนหนึ่งของจริงเพิ่งมาเจ็บใจเหมือนเดิมครับ Apple ฮะ คือของในร้านมีแล้ว สั่งเข้าไปร้านฮะก็ต้องรอนะครับ พอรู้ว่าจะนานก็เลยสั่ง Engrave คนก็ถาม Engrave ทำไมมึงไม่ซื้อในร้านดิเพราะไม่รู้ว่ามันจะช้าแบบนี้ไงนะฮะ สั่งตัว 256 นะครับ สีอะไรไปวะ นานจนจำไม่ได้ว่าสั่งสีอะไรไปวะ เป็นเจเนอเรชันที่ 6 นะครับ เป็น Wi-Fi only นะครับ ตื่นเต้นหน่อยก็ได้อะตื่นเต้นก่อนก็ได้อะ Unboxing นะฮะ ข้างในมีอะไรบ้าง รู้กันหมดแล้วเนอะเฮ้ยงง เปิดมาเจออะแดปเตอร์งง เฮ้ยจะ Apple ไม่ให้อะแดปเตอร์แล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันมีอะสาย USB-C to USB-C นะฮะ กดเปิดครั้งแรกให้ทายดีกว่าว่าในนี้จะมีแบตกี่เปอร์เซ็นต์
2 50
กี่เปอร์เซ็นต์
83
83
85ค่ะ
แบตที่เปิดขึ้นมานะครับ 95% แปลว่ามันทำเสร็จชาร์จเต็มมาก็ไม่ค่อย drain นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เบื่อมากปีหลังๆเนี่ยที่แบบสั่งออนไลน์ได้ช้ากว่าหน้าร้านนะครับ นี่ผมยังไม่ดึงมาเลยนะพูดจริง1เดือนที่ผ่านมานะ ของมาแล้วค่อยดึง ให้ดูปุ๊บสีขาวว่า นี่นะครับ ต้องสแกนนิ้วนะ ชอบมากว่ะ ผมไม่ได้สแกนนิ้วมาหลายปีมากนะ นี่นะตื่นเต้นคือ 20 วัตต์ charger เนี่ยนะครับ แปะปากกาได้ชอบที่มันพัวเลยนะครับปุ๊บขึ้นมาเลย ผมกะอันนี้ซื้อมาทำไมรู้ไหมกะมาเขียนถ้าตัวนี้ใช้ปากกาไม่ได้ไม่ซื้อนี่ลำโพงนะครับเสียงลำโพงแรงสุด
Them only a few days each year, this number shrinks even more.
เฮ้ย โอ้โห เชี่ยลืมไป เพิ่งได้มาต้องไปติดฟิล์มนะฮะ เดี๋ยวไปติดฟิล์มก่อน ผมซื้อมา 3 แบบเลยนี่เลย โอ้โห เลือกไม่ถูกเลย อันนี้แบบใสนะ อันนี้แบบ paperlike film นะฮะ เหมือนว่าโอ้โหเป็นเขียนบนกระดาษจริงๆ แล้วตัวนี้คือ paperlike film ที่เป็น temper glass ด้วย โอ้โห แบบตอนนี้อยากลองตัวนี้ ตัวนี้ใหม่สุด เขาบอกเป็นที่เดียวเลยที่มีหนึ่งต้องหาที่ที่ฝุ่นน้อยๆนะครับ ค่อยๆทำตรงนี้ไม่ต้องรีบครับ นี่นะพัวโอ้โห โอ้โห มันเขียนในกระดาษจริงๆเลยนะครับ ภาพก็มี drop ไปนิดนึงนะครับ ก็ยังใสอยู่นะ แต่ประสบการณ์การเขียนดีจริงๆครับ เฮ้ย ใครสนใจก็ดูใต้คลิปเลยนะครับ iPad ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ล่ะครับ ผมว่ามันพกพาได้ มันใส่กระเป๋าได้นะ นี่มัน 293 กรัม นี่นะครับ ใส่กระเป๋ากางเกงง่ายๆ นี่ฮะ ปุ๊บปุ๊บสบายมากอ่ะถือว่าไซส์ผ่านนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย iPad mini ก็เหอะช่วงแรกๆนะฮะ ดูเลยในห้องน้ำต่างๆ แต่พอไม่มีปากกาเนี่ย มันก็เหมือนแบบอ่ะไม่ได้ซื้อตั้งแต่รุ่นสีตัวนี้ขนาด 8.3 นิ้วนะ เป็นเหมือนมือถือจัมโบ้นิดนึง เวลาดูหนังอะไรนะครับ เห็นไหมฮะ จอเนื่องจากเป็นจอ 3:2 นะครับ รุ่นเก่ามันเป็น 4:3 นะ พอ 3:2 เนี่ยดูรูปก็ฟิน ดูหนังเนี่ยเห็นไหม Netflix เนี่ยก็แค่นิดนึงก็ซูมเต็มจอ ผมว่าดูเลยฟินขึ้นนะ เป็นไซส์ที่กำลังพอเหมาะ เออชอบใช้นี้ว่ะ สีนะครับ ดู wallpaper เลยนี่ฮะ สีเนี่ยแน่นกว่าแน่นอน เพราะรองรับ HDR นะ ดูหนังเนี่ยเป็น Dolby Vision ก็รองรับ หน้าจอนี่ก็ประมาณ 60 Hz นะครับ จอมันสวยงามนะ ผมไม่ติดเพราะมันขนาดเล็กเนี่ยยิ่งเล็กมันยิ่งดูชัดเจนนะ มันไม่ต้องเป็นขนาดโปรโมชั่นเหมือน iPad Pro ก็ได้นะฮะ นี่มีคนบอกเจลลี่เหรอ jelly effect เหรอไหน มีบ้างนิดนึง แต่ไม่ค่อยแคร์นะ ผมไม่สนเลยนะเรื่องนี้ ธรรมดามาก น่ากินด้วยซ้ำเห็นแล้ว นุ่มๆเหนียวๆ ชอบที่มันเป็นเหมือนแบบ iPad Pro iPad Pro 12.9 นะ ใหญ่พกพาช่วงแรก 11 นิ้วกว่า ก็พกพาเหมือนกัน แต่ก็น้อยลงเรื่อยๆ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าไปต่างประเทศจะได้เอาไป แล้วเมื่อไหร่ได้ไป ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงที่ปุ่ม Touch ID เนี่ยอยู่ข้างบน แล้วก็มี volume อยู่ข้างบนด้วยนะ Touch ID กับ volume อยู่ข้างบน เพราะมันต้องมีที่ไว้เสียบปากกาฮะ ปากกามันกินพื้นที่นี้ไปหมด ใช้เป็น USB-C นะ สเปคต้องรู้ไหมอะรู้กันหมดแล้วอะเนอะมันเป็น Apple A15 นะ แรมมี4กิกนะ ถ้าเกมแรงๆก็อาจจะไม่รู้เป็นไง แต่คือมันก็ไม่น่าร่วง เพราะตัวนี้มันไม่ใช่ตัวกระจอกละ เมื่อก่อนพวก iPad mini เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ท็อปเลยอะตัวนี้มันถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เป็น ios 15 นะ เราก็เนี่ยเล่นสะดวกขึ้นนะครับ ใช้ 2 จอได้ง่ายขึ้น มันก็รองรับนะจำได้ว่าก่อนเนี่ย iPad รุ่น mini มันจะไม่รองรับพวกนี้นะครับ ไม่มี pin นะครับ ปกติ Apple จะมีคีย์บอร์ดปึ๊บติดเลยใช่ไหมอันนี้ต้องใช้บลูทูธเอาเพราะมันไม่มี pin ที่จิ้มเป็นคีย์บอร์ด external ได้นะฮะ กล้อง 12 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ f 1.8 นะครับ มีแฟลชให้ปกตินะสำหรับผมตัวเนี้ยที่ผมชอบนะคือสมมติจะต้องการจดอะไรใช่ไหมครับปุ๊บลากขึ้นมาละจากมุม Quick Note มันเป็นฟีเจอร์ที่รู้สึกว่า iPad มันน่าใช้ขึ้นอ่ะตั้งแต่มี iOS ใหม่ ซื้อเพราะปากกา แต่ที่ได้มาคือดูหนังก็เพลิน ฟังเพลงก็ได้ดู YouTube ก็ดี เล่นเกมก็มัน ถ้าจะคันก็ไว้ใช้เกา อยู่ด้วยแล้วไม่เหงา ถ้าคุณเมาใช้แอปเรียกคนมารับได้เลย <laughs> คือ iPad mini จริงๆผมชอบมากนะ ตั้งแต่ออกมาตัวแรกกรีดกราดมาก พอมี iPad mini Gen 1 มานี่แบบกระโดดไปซื้อเลยนะ แล้วหลังจากนั้นมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้ไง มันไม่ค่อยแรง มันก็จะเป็นเหมือนที่ดูการ์ตูน อ่านหนังสือดูการ์ตูนดู YouTube Netflix ผมซื้อแบบ Wi-Fi นะครับ ราคา 23,400 นะครับ ถ้าเป็นแบบ cellular ก็ 28,000 ได้ ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับ cellular จริงนะสำหรับบางคนที่จะใช้แบบพกพาจริงๆอะเนื่องจากแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันความต้องการทุกคนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับผมรู้สึกมันเหมาะกับใครรู้ไหมใครที่มี iPad 12.9 นิ้ว ตัวนี้อีกอันหนึ่งอยู่เลย แต่ถ้าใครมี 11 เนี่ย อาจจะไม่จำเป็นถ้าคนมี 12.9 เพราะ 12.9 มันพกพาลำบากครับ พยายามละเอาไปต่างประเทศที่จะรู้สึกว่ากูเอาคอมพิวเตอร์มาปะวะเนี่ย iPad นี้เจ้าได้แต่ไรมา บอกราคาว่าไม่แพง จะดูต่อไหม ถ้าไม่โดนแกง iPad สีแดงฉันไม่ซื้อไง สีขาวคือสีโปรด ถ้าสีโหดต้องสีดำ จะดูในห้องน้ำได้ดี ต้องไม่ขี้ไปด้วย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ใช่ละ ตัวนี้นะฮะ มันคือ iPad mini ที่ดีที่สุดในโลกครับ ใช่สิก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้ไง ปี 2023 มันอาจจะไม่ใช่ iPad mini ที่ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาตอบสโลแกน Apple นะ ตัวนี้นะในเว็บไซต์เขาบอกอย่างนี้ฮะ
พลังยักษ์ใหญ่ในไซส์มินิ
พลังยักษ์ใหญ่ในไซส์มินิจริงไหม ผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่แรงที่สุดแหละ รู้ๆกันอยู่นะ ที่ใช้มาเนี่ย เล่นเกมทำอะไรมันไม่ค่อยสะดุดเลย ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะ
ความมหัศจรรย์ของ iPad ในมือคุณ
มหัศจรรย์ไหม ชอบ feeling ในการใช่ละ ใช่ละผมรู้สึกว่ามันเป็น iPad ที่ถือในมือแล้วผมแม่งชอบมากที่สุดจริงๆ ปกติ iPhone อ่ะชอบขอบมนๆ แต่ iPad อ่ะขอบเหลี่ยม ผมรู้สึกมันแน่นมือดี
ที่ที่ไอเดียที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นจริงได้
คือตัวนี้แหละ ถ้าคนชอบวาดรูปเป็น architect หรือคนที่ชอบสเก็ตต่างๆเนี่ย มันเป็นแบบตัวที่เราจะสเก็ตไอเดียของเราที่เราพกพาได้ง่ายที่สุด Apple พูดถูกฮะ แต่โคตรเวอร์เลย
พร้อมขุมพลังที่อัดแน่นเต็มพิกัดค่ะ
แหม มันก็ไม่แรงเท่าคอมพิวเตอร์หรอกครับ แต่มันเป็นอะไรที่พกพา tablet ไซส์เนี้ยมันก็ใหม่อะดูดีหมดแหละอีก 5 ปีมันก็คงไม่มีใครอยากได้นะอันเนี้ยเนาะ
เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีใครเหมือน
Apple บอกอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใครเหมือนนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเหมือนคนอื่นก็โดนฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์ไปละ เฮ้ย ข้างหลังโชว์ก่อนดิ ที่มันนานเพราะอย่างนี้ใช่ไหมโลโก้ที่ปากกานะคะแล้วก็มีโลโก้ที่ข้างหลังเครื่อง แม้คุณอาจจะลังเลหันเหไปค่ายอื่น คุณไม่ต้องก้ำกลืน ควักกระเป๋าตังค์มาจ่ายไปเลย
เนี่ยนะครับถ้าเทียบกันทั้ง 4 รุ่นเนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างชอบนะที่ iPad mini เนี่ยแม้จะจอเล็กสุดแต่เนื่องจากชิป A15 นะครับก็ใหม่กว่า 14 และ A13 นะครับแม้จะไม่ใช่ M1 ชิปข้างในนะแต่ผมรู้สึกว่า Apple ไม่ได้พยายามกักตัวนี้เท่าไหร่นะครับเพราะอยากให้แรงเร็วและขายได้ดีนะครับจอก็ใช้ได้เลยนะครับ500 nit เนี่ยเล่นเกมก็พอได้นะครับ 12 เมกะพิกเซลกล้อง Ultra Wide เนี่ยก็มีประโยชน์ทีเดียวนะครับชอบทีเดียวใช้ได้เลยตัวเนี้ย
ตกลงผมยังไม่รู้จะซื้อสีอะไรมาสีทอง โอเค นี่สีทองปะวะ สีฮูมไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ สีเหยไม่ใช่เฮียตบปากเร็วทำไมพี่ต้องเป็นคนอย่างนี้สี Starlight แต่ชอบสุดคือสีดูหุ้ม ขอโทษครับ ไม่เอาไม่เอา cut cut ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู